สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มามามาวันนี้มากิน นี่จ้า สปาเกตตี้นะคะ แล้วก็มีผักสดๆในสวนจ้า นี่จ้ะ อืม มาจ้า มากินด้วยกันนะคะ กินกับสปาเกตตี้กับผักเพลเลยจ้ะ สปาเกตตี้กับผักแพรว เข้ากันอยู่ดอกเดจ้ะ หอม หอมหอม อืม อร่อย อืม อืมผักบุ้งฉัน สวนสามร้อยไร่ กินกับผักไอ้ ภูเขา ภูเขาจ้า โอ้จะสามทุ่มสองทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวดีค่ะ มือสารแหน่ สลัด ผักสลัดขมๆ อืม โอเคนะคะเพื่อนๆขอตัวกินก่อนจ้า สวัสดีค่ะ